คำศัพท์ภาษาอังกฤษหมวดกิริยาอาการ เริ่ม Look, look มอง Smile, smile ยิ้ม Touch, touch แตะ Carry, carry ถือหรือแบก Hug, hug กอด Walk, walk เดิน Run, run วิ่ง Sit, sit นั่ง Stand, stand ยืน Sleep, sleep นอน Swim, swim ว่ายน้ำ Dance, dance เต้น Listen, listen ฟัง Eat, eat กิน Drink, drink ดื่ม Wash, wash ซักล้าง Speak, speak พูด Laugh, laugh หัวเราะ Cry, cry ร้องไห้ Drive, drive ขับ Hit, hit ตี Write, write เขียน Read, read อ่าน Stop, stop หยุด เก่งคำศัพท์ครับด้วยหนังสือ ห้าพัน คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าชอบกดใจไม่แชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ